วันนี้ เด็กๆกิน หัวอาหารผสมกับผักบุ้ง ผสมกับใบหม่อนสามอย่างนะจ๊ะวันนี้คุณพ่อ เด็กๆกินแซ่บ สลับปรับเปลี่ยน น้องจะได้ไม่เบื่ออาหารนะจ๊ะ เด็กๆกินแซ่บทุกคนเลย ยุบยับยุบยับยุบยับ เดี๋ยวจะลูกเหมียวแป๊บนึงลูกแม่ถ่ายวิดีโอก่อนของหนูกินแล้ว กินแซบกินแซบกินแซบ กินตากแดดไปเลย อร่อย น้องเพชรซาอุ มาร่วมกินกับน้องๆ